โอ้โหยังไม่นอนยังไม่นอน ยังไม่นอนอีกนะ จนพี่จะลง stream แล้วนี่ละเงาก็ยังไม่นอนอีกนะ
ตลกอ่ะอันนี้ยังไลฟ์อยู่เหรอคะ
ไลฟ์อยู่อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวพี่จะลงหรือว่าเราไปทำอย่างอื่นมาแล้ว
ไม่
โอ้โห โคตรอึดนะเรา
แน่นอน
อีกไม่กี่นาทีพี่จะลง
อ๋อแต่
stream แล้ว
อ๋อแต่หนูไม่เห็นใน TikTok อะ เห็นหนูว่าลงไปละ
ปิวไปแล้ว TikTok พี่อะปิวไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ TikTok ไม่ชอบให้พูด IG เปล่าก็เลย
เกิดอะไรขึ้น
ปัดพี่เลยอะ
อ๋อเออมันไม่ให้พูดแอปอื่นปะ
จริง TikTok ไม่ใจกว้างเลยอะ ทำไมกันนะ
แล้วตอนนี้ยังไลฟ์อยู่เหรอใน YouTube
ใช่ใช่พี่ไลฟ์อยู่
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คลิปที่3โมไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
พอเถอะ
นี่ละเดี๋ยวพี่ไปละเดี๋ยวพี่ไปละ เดี๋ยวพี่ปัดอีกหน่อยพี่ก็จะไปพี่ก็จะลงละ
โอเคค่ะ อ๋อ โอเคโอเคไปละ
โอเค
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ไม่ได้ไลฟ์เหรอพี่ลงไลฟ์ยัง
น้องเดี๋ยว คุณรู้
หนูเข้าไปดูอยู่แต่พี่ลงไลฟ์อ่ะหนูดูเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ได้ไลฟ์หรอ โอ้โหแต่ว่าแต่ เที่ยงคืน44น้องใส่ชุดเรียนโอ้ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่นเลยน้องใส่ชุดเรียนอยู่
หนูจำพี่ชื่อได้ชื่อช่องพี่ชื่อ X
ต้องนึกก่อนอย่าพูดแต่แค่ตัว X ดิน้องมันแปลกๆอ่ะ
Exist
ทูมา X อย่างเดียวนี่พี่หลอนเลยนะหลอนเลยนะมา
ถูกไหม
X อย่างเดียวนะ โอ้
หนูเจอพี่รอบที่สองนะ
เอาดี ตอนไหนเราเจอพี่ตอนไหน
ตอนนั้นหนูอยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนว้าวุ่นไงโรงเรียนอ่ะมันว้าวุ่นเกินพี่ไม่ค่อยได้ยินใคร
ใช่
ก็ว้าวุ่น มีแค่เราสองคนละตอนนี้
หนูตื่นเต้นนะเนี่ยโอ๊ะหนูดูพี่มานานมากเลยหนูติดตามพี่มานานนะ
ใช่หรอเราติดตามพี่มานานแล้วหรอ
ใช่หนูติดตามพี่มานานแล้ว
ตั้งแต่คลิปไหนเราพอจะจำได้ไหม
คลิปเหรอ พี่ผมแบบ พี่แบบ ตั้งแต่พี่ยังไม่อยู่ตรงหลังพม่านอ่ะ
แต่พี่ไม่อยู่หลังผ้าม่าน หมายถึงเป็นห้องพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ตั้งแต่ที่แบบ
อ๋อ
พี่ยังเป็นห้องโล่งๆอยู่อะพี่ยังไม่มีผ้าม่านอะ
เมื่อกี้พี่ไม่ได้ลงมันลงให้พี่
เอาหนูว่าแล้วเนี่ยหนูว่าคาไลฟ์พี่ไว้อยู่
โอ้ยนี่เราเล่นเกมอะไรอ่ะเราเล่นเกมอะไรเล่นด้วยกันป่ะ
หนูไม่ได้เล่นหนูนั่งเปิดเพลง
เราเล่นเกมอะไรไหม
หนูเล่น Roblox แล้วก็
จุดพักใจอีกแล้วอันนี้จุดพักใจอีกแล้ว
หนูเห็นพี่เล่นพี่เล่น FiveM หนูจำได้
พี่เล่น FiveM ด้วย
หนูนั่งดูอยู่
อุ้ย
นี่ตัวยงแฟนคลับตัวยง
เรา นี่จริงเหรอน่ารักอ่ะชื่ออะไรเนี่ย
หนูชื่อข้าว
ข้าว ทุกคนครับรู้สึกหิวข้าวอุ้ยไม่ใช่
วิ
อยากเล่นอยากเล่นอายุเท่าไหร่เนี่ยทำไมไม่
หนูให้พี่เดา
พี่ว่าน่าจะม.5 อะ
หนูเพิ่ง13
คิดว่าจะแบบประมาณ17อะไรอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวพี่หนูขอปิดไฟแป๊บนึงหนูชาร์จไปกัน
โอเค
มันจะปิดอัตโนมัติ
13เอง
ใช่ปีนี้หนู14
โอ้โหตายแล้ว พอๆกับน้องแอมเลย
แอมไหนอะ
พอๆกับน้องแอมเลย โอ้หนักกว่าน้องแอมอีกอันนี้ หนักกว่าแอมอีกอันนี้
แอมไหนหนูถ่ายอวดเพื่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้โห ถ่ายอวดเพื่อน ถ่ายอวดเพื่อนด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นที่หนูเจอพี่ครั้งแรกหนูก็อยู่กับเพื่อน ตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นอุ้ยอุ้ย
อ่ะพี่แอ๊กรอแล้วพี่แอ๊กรอแล้ว
อ่ะพี่เก๊กเลยพี่เก๊กเลย หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ หนูขอเพลงหนึ่ง เออพี่พร้อมไหมหนูจะอัดคลิปด้วย
อุ้ย อัดคลิปด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> เราเคยดูแบบไลฟ์สดไหมที่มันจะมีคนพิมพ์อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ
ที่แบบเสียงซีดีอะค่ะพี่
ฮะ
ที่แบบมันจะเป็นเสียงซีดีอะเหรอ
ใช่เสียงซิริอ่ะอ่านซิริอ่าน
พี่พี่ พี่ได้เปิดให้ดูไหมอะ อ๋อเปิดอยู่
เปิดครับพี่เปิดครับ ช่วยด้วย เพลงอะไรเราอยากฟังเพลงอะไร
เพลงประจำตัวพี่แบบที่แบบชอบแบบจีบสาวอ่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีไม่มีจีบทรงจีบสาว
อ๋อ
นี่ดีกว่าเพลงหวานหวาน
มาพี่พร้อมไหม
อย่างพี่ยังไม่พร้อม
โอเคพี่พร้อมอะไรพี่บอกหนูนะ
ได้มา แล้วเธอ ก็เข้ามา เปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มีไว้ ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาวและมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีข่าวเท่านั้น ตลอดไป จบแล้วครับ โอ้โหเคยฟังไหมเพลงนี้เคยฟังไหม
ไม่เคยแต่มันคุ้นๆอ่ะ
คุ้นคุ้นหูใช่ไหม มันชื่อเพลงเจ้าหญิง
ใช่ เด็กเจ้าหญิง
ใช่ร้องให้เจ้าหญิงฟัง
<laughs>
<laughs> น้องน้องยังไม่ชินน้องยังไม่ชินนะนะดูทรงแล้วยังไม่ชินนะนะ
หนูไม่ชินหนูเจอพี่รอบสองยังไม่ชินเลย
ยังไม่ชิน อันนี้ติด20 ปีเอ้ยเกินไปพี่ ขอโทษ ติด20 ปีเลยเหรอ โอ้ หนักเลยนะ
อันนี้พี่ยังไลฟ์อยู่ไหม
ไลฟ์อยู่ครับพี่ไลฟ์อยู่ใน YouTube อยู่แล้วที่จริงอ่ะพี่ไลฟ์ YouTube ด้วย TikTok ด้วย
พี่เลยอ๋อแต่ TikTok ตอนนี้ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ TikTok ไปแล้วพี่ไลฟ์ YouTube
แต่หนูไม่ได้ติดตาม YouTube พี่ยามันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเหมือนกันเลยครับ XZeet เหมือนกันเลย XZEET นี่
ไม่เจอพี่
อ้าวแล้วไงเป็นเรื่องไม่เจอเฉย
อืม โอเคโอเคเดี๋ยวเนิร์ดเนอะเนิร์ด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  อ่าเจอแล้วเจอแล้ว
XZEET อ่า โอเค
เอาคุกไปก่อน
พี่อยากเห็นว่าจอพี่อะมันหันไปทางไหนอะแล้วขอดูวิดีโอเราหน่อยได้ไหม พี่อยากเห็นว่าจอพี่มันหันไปทางไหนอะ จะได้ เอ้าไม่หมายถึงในที่เราถ่ายเมื่อกี้ที่เราถ่ายคืออันเนี้ยถูกไหม
อ๋อที่หนูถ่ายเมื่อกี้เนี้ยนะ
ใช่ที่เราถ่าย
ในกล้องปกติใช่ไหม
พี่อะ ใช่กล้องปกติมันจอพี่มันจะหันไปทางไหน โอ้ก็ถูกอยู่นี่เราก็หันไปทางพี่พี่ก็หันไปทางเราอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออก็ถูกอยู่นี่หว่า แจ๋วแจ๋ว นึกว่าแบบมันหันไปคนละทาง
ใช่หนูก็งงบางทีอ่ะ บางคนเขาตั้งกล้องเอียงอะพี่
เป็นยังไง อ๋อเราต้องเอียงเหมือนเขาป่ะ
ไม่เอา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 
เฮ้ยได้นะ
โอ้
อุ้ย ใช่ไฟแบบที่พี่ใช้ไหมเนี่ย ที่เป็นหลอดยาว
ไม่ใช่หนูใช้
ๆไม่ใช่
ไฟจาก ลูกแก้ว
โอ้ยมีลูกแก้วด้วย ลูกแก้วฉายแสงด้วย
ใช่ลูกแก้วแฟนเก่าซื้อให้
แฟนเก่าโอ้ตายแล้วแฟนเก่าซื้อให้ยังอยู่ในห้อง
พี่น้องพี่น้องแล้ว
อุ้ยเป็นพี่น้องด้วยเป็นพี่น้องด้วยน่ากลัวอันนี้ เป็นพี่น้องด้วย
แต่หนูชอบฟังเพลงนี้นะเพลงอะไรนะโตกว่านี้
เพลงอะไรครับ โตกว่านี้ โตกว่านี้พี่เคยฟังผ่านๆอะเพลงเนี้ยโตกว่านี้
ทำไมมีแต่คนพิมพ์แบบคุกอะ พี่ถ้าใครไม่รู้ถ้าพี่ไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ ใช่ไหมพี่แชท
หมายถึงอะไรน้องน้องพูดอย่างนี้น้องหมายความว่าอะไร
แฟนเก่าคนโปรดหรือเปล่า
แฟนอายุเท่าไหร่แฟนเก่าอายุเท่าไหร่แฟนเก่าอายุเท่าไหร่
พี่น้องแล้วไง เท่าเท่ากันครับ
อืมเท่ากัน
แต่ว่าเด็กกว่า
อ๋อเขาเด็กกว่าด้วยอู้ แล้วแบบลุงพงลุงพี่อย่างเงี้ยชอบไหม
ได้หมด
ได้หมดเหรอ แบบเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยคือเขาชอบเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยชอบไหม
เออหนูก็เล่นกีตาร์หนูก็นักดนตร
เอ้า
ี
จริงเหรอเอ้ยเอามาพี่อยากฟัง
แต่หนูไม่ถนัดกีตาร์พี่ หนูเล่นดนตรีไทย
เอา เอาเหรอ ดนตรีไทยเราเล่นอะไรเราเล่นระนาดเหรอ
เล่นระนาดเอกครับ
นี่ไงว่าละ
ระนาดทุ้ม แล้วก็มงกับชิงขลุ่ย
ซอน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 มีและมีซอนโดชัวชัวตรงนี้
โดเรมีซาเล มีเล
โอ้ยเพลงนี้แบบ
เราใจเราใจ
นั้น แบบ ท้ออะตอนที่พี่ตอนนั้นพี่เคยเรียนอยู่ประมาณตอนนั้นพี่อยู่ปสี่ปห้าเอ้ยปสี่อะประมาณปสามปสี่ก็ได้เรียนคุย
โอ้โห แล้วตอนนี้พี่เท่าไหร่
ใช่ พี่17ครับ
โฆษณาพี่ โฆษณา
แจ๋ว โฆษณารัว
หนูไม่ได้ใช้พรีเมียมไง
พี่ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน
คุกกี้เอ้ยพี่คุกกี้ก็อร่อย
คุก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 
ฮ่องกงฮ่องกง
ฮ่องกงอีกแล้ว โอ้โหกว่านี่
เยอะไหมพี่เด็กเด็กอย่างเงี้ย
ฮะ เยอะไหมนั่นหมายถึงอะไร
หมายถึงแบบว่าเด็กอย่างเงี้ยแบบ เจอเยอะไหมในไลฟ์อย่างเงี้ย
เยอะเยอะเลยเต็มเลย
สองเราได้เธอในตอนที่โต
อ๋อ
นี่หนูดูคลิปนี้วนมาสามรอบแหละ
ที่ไหนอ่ะ
คนไหน หนูเห็นน่ารักดี คลิปนี้หนูเดนวนมาสามรอบแหละ
อ๋อน้องขนมปังไงน้องขนมปัง
ใช่แล้วขนมปัง
เธอแอบรักฉันในตอนที่โต กว่านี้ เราแอบรักกันในตอนสุดท้ายของเรื่องราว ของเรื่องราวเมื่อถึงวันและเวลาได้พบกันเมื่อที่บอกกับฉันว่าเธอเราเป็นคู่กันมันร้องอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าจังหวะน่าจะเร็วกว่านี้
คงต้องวันนั้นที่เธอกลับมาใช่ ประมาณนี้ประมาณนี้พี่ไม่ค่อยได้ฟังอ่ะ แล้วพี่ก็ชอบแบบชอบติดร้องเพลงแบบว่า ช้าๆเนิบๆอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> หนูเห็นบ่อย
ใช่ใช่ น้องเขาเป็นคนราชบุรีจริงเหรอ
คนสุพรรณ
มั่วเองมั่วเองมั่วแล้วเห็นไหม
ใช่พี่มั่วนะเนี่ย
มั่วนั่นแหละพี่สรวุฒิพี่มั่วนะเนี่ย
อืมพี่มั่วนะเนี่ย
เออ
หนูดูอยู่นะหนูดูอยู่นะ
เฮ้ยห้อง
พี่มั่วนะพี่มั่วนะ
ห้องแบบ เราเตียงเราอยู่ไหนอันนี้ห้องเราเหรอ
ใช่เตียงหนูอยู่นู่น
อ๋อ แล้วใครอะนอนอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่มีมีแค่หมอนข้าง
ไม่มี
พี่จะหลอกหนูเหรอ
<laughs>
ห้องหนูไม่มีผีนะ
น่ะเสื้อขาวๆนั่นแหละยืนอยู่ตรงนั้นอะ <laughs>
หนูกลัวอย่างเดียวหนูกลัวพี่ติดลิขสิทธิ์
อ้าวโห
หนูไม่เปิดดีกว่า
จริง ติดยับอะช่วงเนี้ย เออ
แต่แบบว่า อะไรนะ ใน TikTok มันก็ดีที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์แต่ว่ามันโดนแบนง่าย
ใช่แหละนั่นแหละ
แต่ใน YouTube อ่ะมันติดลิขสิทธิ์แต่มันโดนแบนยาก
พี่ก็ไม่เข้าใจ เออพี่ไม่เข้าใจ อะไรกันอะ
พูดเนอะพูดเนอะค่ะพี่
ดูเหนือทำไมไม่ค่อยเหนือเลยนะ เราพูดไม่ค่อยเหนือเลยนะ
หนูแอปอยู่
แอปอยู่
ใช่จริงๆหนูพูดเนอะ
เฮ้ยเนี่ยเริ่มออกเริ่มออก
หนูพูดเนอะมาก
มันน่ารักนะพี่ว่าสำเนียงคนสุพรรณเนี่ยพี่ว่าน่ารัก
ๆมันแปลกๆไหมมันไม่แปลกหรอก
น่ารัก
คนสุพรรณเนี่ยแหละ
แตกต่างกัน แล้วเราฟังออกไหมว่าพี่แบบว่าเหนือ
ไม่พี่คนสุพรรณเหรอ
ไม่ออกนะ แม่พี่คนเชียงใหม่ พี่คนเชียงราย
พี่จะเหนือได้ไง เฮ้ยหนูเห็นพี่พูด
เหนือเหนือไง
เหนืออยู่
เหนือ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 
เห็นไหมหนู FC พี่ตัวยงนะเนี่ยหนูเห็นคลิปพี่พูดเหนือพี่พูดอะไรนะนะ
เฮ้ย นะพี่ร้องเพลงให้ฟัง
โอเค
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือเธอมีวิชา แค่เธอสะกดใจ หามองใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่ข่าวส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้อง ทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เธอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
ไม่คือพี่เขาจะแซวทำไม
น่า <laughs> น่ารักตามท้องเรื่อง ทันไหมทันเพลงนี้ไหมเราทันเพลงนี้ไหม
พูดว่าเป็นคนที่ไหนหน่อย เป็นคนที่ไหน
เออ
ทำไมพี่เขาชื่ออะไรกูดเหรอ
เพิ่ง ชื่อพี่ก๊อตครับพี่ก๊อต
ก็ พี่จะเอาอะไรกันหนู
เนี่ย
อะไรแฟนกับคนโปรด พูดเหน่อไหม
เออ เออ
เดี๋ยวหนูพิมพ์ชื่อหนูเข้าไปในช่องแบบ แต่หนูไม่มีโปรไฟล์นะ
นะ อ่า บุคคลไร้ตัวตน เดี๋ยวพี่ไปเข้านะแป๊บนะครับ
โอเคค่ะหนูฟังให้
ฝากคนดูพี่ด้วยนะ โอเค
โอเคครับ
คุยกับคนดูพี่เลย
โอเค มันเหนือทั้งสองค่ะพี่ แต่ว่ามันจะเหนือแบบ คนละแนวกัน พี่ถามมาได้นะ พี่ถามได้นะ
สิ่งในความจริงในความฝัน คือ ทุกอย่าง
หนูอยู่สองพี่น้องแต่ว่า พ่อน้องผมสั้นแม่น้องผมยาว ฮะ อะไรของพี่เนี่ยแป๊บนึงพี่ในแชทอะ เขาจะต้องรู้เรื่องของหนูด้วยเหรอ
น่ากลัวเนาะเริ่มน่ากลัวเนี่ยเริ่มน่ากลัว อยู่ดีอยากรู้พิกัดเฉยอาจจะเป็นยังกูแล้วไง
เริ่มน่ากลัวแหละ
จะเป็นยังกูแล้วไงรู้พิกัดแล้วไง
ซาแซงสั่งนางแซงนางแซงอะไรเหรอ ก็เป็นซาแซงเปล่า
เป็นซาแซงเป็นซาแซง โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะพี่ไปละ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย น่ารักน่ารัก สวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ
อะไรเราสะดุ้งอะไร เฮ้ยอะไร
ค่ะ หนูเคยเห็นพี่ไง
ใช่เหรอเราเคยเห็นพี่ในไหน
ในติ๊กต็อก
ไม่ใช่ในฝันเหรอครับ
เอ้ย เออแต่หนู แล้วพี่มาเข้าฝันหนูทำไมพี่เป็นผีเหรอ อยากอยาก อยากเล่น อยากดิ้นหน่อย
เครียดเลยเครียดเลย มาเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง
พี่ไลฟ์ฟิลปะเนี่ย
พี่ไม่ได้ไลฟ์ครับ พี่ร้องเพลงเศร้าให้ฟัง
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะพี่เศร้า
ไม่เป็นไรนะ
รู้ไหมฉันขออิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันขออิจฉาที่เธอมีแต่เขา ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธอ หมื่นวันและไปถึงพิเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักจากคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
พี่หนูเห็นแล้วหนูท้ออ่ะ
ทำไมเหรอ อะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลย
ไม่รู้ อ่ะเนาะ ไม่รู้เลย
ใช่ ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อไอซ์ค่ะ
ไอไอเอกไอไอเอกโอ้ย ไอเอกไอเอก
เออ โอ้ย
เอ้ย
พี่คิดว่าหนูอะไร
13
น้อยเกิน14
14 อันนี้ก็น้อย
ไม่กี่ปีหรอกมั้ง
ใช่พี่17ครับ14 15 16 17โอ้ย3 ปี
เฮ้ยเน็ตกากอะ
เรียบร้อย ใช่เน็ตกากเน็ตกาก
เน็ตหนูกากปะ
เน็ตพี่เน็ตพี่เน็ตพี่
ขอโทษค่ะ อ้าว แล้ว แล้ว แล้วพี่ทำคะ
แล้ว แล้วแล้ว
เอ้ยไม่พี่เล่นนานหรือยัง
ฮะ
พี่เล่นนานหรือยัง
พี่เล่นไม่นานครับ
เล่นไม่นานคือตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วอันเนี้ย แล้วดูมีแฟนหรือยังได้โปรดใจ ไม่มีทางนี้ก็สอบบอกไอ้นี่ตัวพี่ไม่โหดหนูฟังไว้ โปรดหนูฟังไว้หัวใจพี่มีแต่หนูทั้งหัวใจก็มีแต่อยู่ Oh no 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 มันมีแค่ไอ้คนเดียว
เฮ้ย ไม่ได้เล่นอย่างนี้นะคะ
พี่ลงไลน์แล้วเนี่ยเออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันหมดเวลาของพี่แล้ว
อืมหมดเวลาแล้ว
ใช่มันก็เหมือนกับ หมดเวลา แล้วความรักเรา ตั้งแต่วันที่เราจีบจางแล้วบังเอิญเมื่อเขาผ่านเข้ามา เธอยังทำให้แน่ใจ ว่าเธอจะไปกำลังจะพูดลาไม่มีฉันอยู่ในสายตา จะมือยังไม่คุ้นเคย
ไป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 
แปะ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  ขอ warp หน่อยได้ไหมขอ warp หน่อย
ได้ค่ะ อุ้ย
โอเค
เสียงฝั่งพี่เหมือนเอเลี่ยนเลยตอนเนี้ย
ฮะ
เสียงฝั่งพี่เหมือนเอเลี่ยนเลย
เออ พี่ไม่ใช่เอเลี่ยนครับพี่เอเย่น
เอ้ย
น้องช็อตแบบเอ้ย เอ้ย เออ โอเคครับเดี๋ยวพี่ไปก่อนแล้วนะไปเจอกันใน TikTok นะ
โอเคค่ะ
มากดไลค์คลิปตัวเองด้วยนะ
จะลงด้วยอ่ะ
จัดไปพี่ชายไนเจล บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อ่า